สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่าน ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่างและการอ่านไพ่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชม และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสนุกเช่นเคย แต่วันนี้เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณเนาะ คลิป คลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเนาะ หน้าที่การงาน แล้วตอนนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการเงินกันมั่งเนาะ ผู้อ่านก็จะมีไพ่ให้เลือกอยู่สี่ใบด้วยกัน เป็นคลิปสั้นเช่นเดิม เกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณโดยเฉพาะนะ ก็เลือกไพ่ได้เลยนะคะโอเค เราจะมาเริ่มจากไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่หนึ่ง ขอเปิดไพ่ก่อนละกัน ไพ่ใบที่หนึ่ง การเงินของคุณ การเงินของคุณจะดีขึ้นนะ เมื่อคุณจะได้เจอกับใครคนหนึ่ง เป็นคู่ อาจจะเป็นคู่แท้หรือคู่บารมี หรือว่า เป็นคนที่คู่ทวินเฟรม อาจจะไม่ใช่เฉพาะแค่คู่รักนะ อาจจะเป็นมิตรที่ดี ที่มี เอ่อ ที่คอยช่วยเหลือคุณได้อะ คนคนนี้จะเข้ามา จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจูนในเรื่องการเงินของคุณ ให้คุณรับรู้และเชื่อมั่นใน ในพลังงานของจักรวาล แล้วก็ จิตของคุณที่ทรงพลังให้มีความมั่นใจ แต่ แล้วก็ หรือว่าจะบอกว่าคนคนนั้นถ้ามาถึง คุณจะรู้สึก เข้าใจและรับรู้ด้วยตัวคุณเองว่า เอ๊ะ คนนี้ มีความรู้สึกพิเศษ เนี่ยถ้าคนคนนี้เข้ามานะ เขาจะเป็นคนที่มาช่วย support ในเรื่องการเงินของคุณ แต่ตอนนี้รู้สึก เบื่อหน่ายเซ็งๆเนาะ ตอนนี้นะ แต่เมื่อไหร่ถ้าคนคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณ ตอนนี้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเซ็ง รู้สึก อยากจะก้าวถอยออกมาในสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งเนี่ย ก็เรามาคุยถึงเรื่องการเงินเนาะ อาจจะมีความขัดแย้งปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินเนาะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะ แต่จักรวาลอยากให้คุณได้คิด คิดสิ่งดีๆ พลังงานบวกเข้าไว้นะ เนี่ย คนคนนี้ถ้าผู้อ่านไม่อาจบอกได้ แล้วก็เป็นคลิปสั้นๆ ถ้าคนคนนี้เข้ามาภายในชีวิตคุณน่ะ จะมีแต่คนอิจฉาคุณนะ ก็คือณปัจจุบันนี้คุณ ก็ตั้งสิตั้งสติไว้ให้ดีๆเนาะ ปัญหาที่คุณมารุมเร้าคุณตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะก็ประมาณนี้นะ เป็นคลิปสั้นนะ ผู้อ่านบอกว่าเนาะโอเคไพ่สรุปสามใบกอง ไพ่ใบที่หนึ่งนะ ปัญหาปัญหา บนบน เกี่ยวกับความสำเร็จเรื่องการเงินนี่แหละเมื่อไหร่ ยุ่งสับสนวุ่นวายเบื่อหน่ายอุ๊ย ขออภัยนะคะ อาจจะมีมีปัญหากับใครบางคนด้วยแหละ เกี่ยวกับเรื่อง การเงินนี่แหละ เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ชาวกองที่ สวัสดีค่ะ เราจะมาต่อจาก ท่านใดที่ได้เข้ามาเลือกไพ่หมายเลขสอง เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณ เรื่องการเงินของคุณ คุณจะสำเร็จเรื่องการเงิน ทางใดเอ่ย ขอเปิดไพ่ก่อน นะ รู้สึกคุณ ก็มีความหวังในเรื่องการเงินเนาะ มีความหวังแต่ว่า รู้สึกเรื่องการเงินนี่ทำไม มีความทุกข์เหรอ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก สภาพ ขาดเงิน เศรษฐกิจ มีการเปลี่ยนแปลงใน ทางวัตถุการเงินที่เคยได้เคยมีเคยหวังสำเร็จไว้ ทำไม ไม่เป็นอย่างที่หวังเนาะ การเงินอาจจะลดน้อยถอยไป สำหรับบางคนบางท่านนี่ถ้า ถึงกับขั้นต้อง ขออภัยนะ ถึงถึงกับต้อง เสียของ ขายอะไรออกไปที่ที่เพื่อต่อต่อ ต่อยอดต่อชีวิตเนาะ ขออภัยนะ แต่ถ้าจริงไม่จริงอย่างไรคอมเมนต์มาได้นะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะ และตัวตนของคุณเนี่ยมีสองด้านเสมอ คุณ ถ้าคุณ พยายามเปิดวิสัยทัศน์เปิด เปิดตาที่สามของคุณ ให้ไปในทาง สว่าง คุณก็ จะเห็น ช่องทางลู่ทางในการเงิน นะ จะทางไหนไม่รู้ แต่ คุณมีวิสัยทัศน์ที่ กว้างไกลนะ คุณ คุณสามารถเห็นสิ่งที่คุณสามารถทำเงินได้ นะ ถ้าคุณเปิดตาที่สาม แล้วก็คิดไปในทางเชิงบวก ทางทางสว่างนะ แต่ถ้า คุณไปเลือก มองอีกอีกด้านหนึ่ง ด้านลบ ด้านมืดของคุณน่ะ คุณอาจจะใช้ตาที่สาม หรือการมองเห็น วิสัยทัศน์ เอ่อ เอ่อ ในเรื่อง ช่องทางลู่ทางเกี่ยวกับการเงิน ไปในทางที่ที่ผิดอะที่ แล้วใช้ความ ขออภัยที่ต้องพูดนะ ตัวตนของอาจจะเป็นคนที่มีความริษยาคนก็ได้นะ คุณต้องสร้าง คุณต้องพยายาม ให้ ตัวตนของคุณนะคิดไปในทางเชิงบวก ให้ได้มากที่สุดนะ ผู้อ่านไม่ได้สอนนะ แต่ว่าไพ่ออกมาอย่างนี้ เราก็ เชื่อว่าคนทุกๆคนน่ะมี สองด้านเสมอ นะ แต่ถ้าคุณหลงผิดคิดไปทางที่ผิดน่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณน่ะ ที่น่าจะประสบผลสำเร็จ แต่กลับ กลายเป็นอีก ด้านหนึ่ง ใช่ไหม ก็มองว่า เอ่อ ชาวกองที่สองนี่ก็คงจะมีปัญหารักหวังในเรื่อง ไพ่หล่นออกมาสามใบเลย เราก็เปิดเลยนะ คุณน่ะ ถ้าคุณเป็น ผู้หญิงนะ ก็จะมีคน คุณก็มีคนคนหนึ่งที่ให้ ที่เขาสามารถพูดให้คำปรึกษาคนได้ เป็นคน วัยกลางคน ผู้ชายที่ อาจจะเป็นคนรู้จักคนที่ สนิทกับคุณหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องมิตรสหายใครก็ได้ ถ้าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คนคนนั้นน่ะให้คำปรึกษาให้กับคุณได้ เขาก็มีคำพูดตักเตือนให้เชื่อฟังเขานะ ให้เชื่อฟังเขานะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ แต่ถ้า ตัวคุณเป็นผู้ชายเนี่ย คุณก็จะ จะมีการ สื่อสาร อะไรออกไป จะเป็นการสื่อสาร ทาง ที่ดีหรือทางไม่ดีก็ การสื่อสารของคุณน่ะ ในเรื่องการเงินนะ ถ้าคุณ พูด ที่ แบบ มีความอ่อนน้อม ถ่อมตนหรือว่าคำพูดดีๆออกไปเนี่ย คุณก็ อาจจะสำเร็จในเรื่องการเงินได้นะ แต่ถ้า ในทางตรงกันข้ามเช่นกันสำหรับท่านผู้ชายนะ ถ้าคุณใช้คำพูด ไปในทางลบๆเนี่ย ในเรื่องการเงินของคุณอาจจะ ไม่มีความหวังเลยนะ ก็มีเกี่ยวกับคำ ขออีกใบหนึ่งนะ สมให้ชาวกองที่สอง การเงินเห็นไหม ขอสรุปให้ชาวกองที่สองทีนะ ถ้าเป็นท่านผู้หญิง คุณสามารถ จะเชื่อฟัง คำพูดของผู้ชายคนนี้ แล้วก็เขาอาจจะให้คำแนะนำหรือมีคำพูด อะไรให้คุณ แต่คุณหันหน้าหนีนะ คุณไม่อยากเชื่อฟัง คุณไม่ไม่อยากได้ยิน คำพูด ถ้าคุณหันหน้า กลับมามองแล้วมาเชื่อฟังคำพูดหรือคำอะไรของเขาสักนิดน่ะ มันอาจจะช่วยเหลือในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณนี่แหละนะ แต่ถ้าเป็นท่านชายเนี่ย คุณ คุณต้องระวังคำพูดของคุณนะ ถ้าคุณสื่อสารดี พูดดีวาจาดี มีคำอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ คุณก็อาจจะสำเร็จได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพูด หรือว่าการสื่อสารของคุณยังไม่ดีอาจจะเป็น จะอาจจะตรงกันข้ามเลย ไม่สำเร็จนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวกองที่สองเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณทุกๆคนนะ แต่ไพ่อยากจะบอกใครไม่รู้นะ โอเคค่ะ เราจะไปต่อกันที่กองสวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาเลือกไพ่ใบที่สาม เราจะมาดูการเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณของชาวกองที่สาม ภูมิปัญญา มีความเฉลียวฉลาดมีศักยภาพ แต่เอเปิดไพ่ก่อนละกันเนาะอืมคุณเป็นคนที่มีภูมิปัญญาเฉลียวฉลาด แต่คุณมีความกลัวที่จะ ที่จะก้าวไปข้างหน้า เรามาพูดถึงเรื่องการเงินใช่ไหม มันอาจจะเกี่ยวกับคุณเป็นคนที่ เดี๋ยวเอาใหม่ คุณมีความเฉลียวฉลาด แต่ตอนนี้คุณมีความกลัว กลัวที่จะเดิน จะก้าวเดินไปข้างหน้า กลัวที่จะพูด กลัวที่จะพูด กลัวที่จะสื่อสาร ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนาะ คุณอาจจะมี ปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเปล่าตอนนี้เนาะ แล้วก็คุณ แต่ แต่แล้วคุณก็ อาจจะติดอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่คุณ กลัวที่จะก้าวออกมา เพราะคุณ เพราะคุณมีปัญหาเนาะเรื่องการเงินน่ะ คุณกลัวที่จะก้าวออกมา เหมือนพูดไม่ออกบอกไม่ถูก จะพูดจะสื่อสารขอร้องหรือว่าอะไรกับใคร เหมือนคุณอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับการเงินอยู่ตอนนี้ แต่คุณไม่กล้า ที่จะ ก้าวออกมาแล้ว ขอความช่วยเหลือจากใคร ไม่กล้าพูด ไม่กล้า สื่อสาร เพราะว่าคนคนนั้นที่คุณอยากจะ จะขอความช่วยเหลือหรือพูดเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะรู้ว่าเขามีความ ที่ไม่ชอบคุณน่ะ หรืออิจฉาคุณ คุณไม่กล้าขอความช่วยเหลือหรือเอ่ยปากอะไรใดๆจากเขา หรือเปล่า หรือว่า คนคนนั้นเองที่ที่คุณไม่ชอบเขา หรือเขาไม่ชอบคุณ แต่คุณมีปัญหาณตอนนี้คุณไม่กล้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ในเรื่องนี้เนาะการเงินเนาะ พลังงานของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็เหมือนท่านจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าเรื่องการ ถ้าจำเป็นจริงๆก็ทำไปเถอะ นะ จำเป็นจริงๆก็ต้องพูดไปเถอะ ต้องกล้านะ เพราะว่าถ้าคุณ เนี่ยบางทีอาจจะมีความหยิ่งในศักดิ์ศรี ขออภัยนะคะ ถ้าพูด แต่ยังไงถ้าคุณจำเป็นคุณก็ต้องพูด คุณก็ต้องเอ่ยปาก คุณก็ต้องเอ่ยคำขอร้อง นะ แต่คุณก็ต้องมีการเดินทางล่ะ ถ้าคุณ พูดขอความช่วยเหลือขอร้องอะไรนะ แต่มันอาจจะไม่สำเร็จนะ แต่ก็ให้ลองดู ขออีกใบนะ ผู้หญิงแหละ ผู้หญิงแหละ ชาวใบที่สาม โอเค อย่างที่ผู้อ่านบอกไปนะ เดี๋ยวขอ ขอไพ่ทาโร่อีกใบ ถ้าคุณเอ่ยปาก ขอร้องเกี่ยวกับเรื่องการเงินกับใครเนี่ยที่ผู้อ่านพูดถึงจะสำเร็จไหมนะ ขออีกใบหนึ่งเป็นที่สรุปนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆจริงๆนะ แต่ก็ พลัง แปดแปด พูด คุณต้องรวบรวมความกล้าหาญ แปดออกมาสามใบเลย ความ ความกล้าหาญ ความกล้าที่จะขออยากจะขอความช่วยเหลือจากใคร คำพูด ต้องใช้ความกล้าของคุณนะ ก็ประมาณนี้นะ ขอให้สำเร็จนะคะ โอเค ชาวกองที่สามก็มีประมาณนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เราจะไปต่อกองที่สี่ สวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดที่ได้เข้ามาเลือกไพ่หมายเลขสี่ เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับความ เอ้ยไม่ใช่ การเงินของคุณนะ ผู้อ่านได้เปิดไพ่ไว้แล้วนะ เกี่ยวกับเรื่อง การเงินของคุณ คุณ มีความตั้งอกตั้งใจ นะ เกี่ยวกับการ ทำมาหากิน แล้วตัวตนของคุณเนาะ คุณส่วนมาก เป็นคนที่ไม่ค่อย คิดลบนะ คุณเป็นคนส่วนมากคุณเป็นคนที่ คิดบวกมากกว่านะ ต้องสู้เท่านั้นถึงจะได้รับชัยชนะในเรื่องการเงินก็เช่นกัน ถ้าไม่สู้ก็อด อะไรแบบนี้เนาะ อุปสรรคปัญหา อะไรต่างๆนานาก็เยอะมาก แล้วก็ สำหรับบางท่านอาจจะได้เจอ รักใหม่เนาะหรือว่ามีการเริ่มต้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ใหม่ๆความรัก ตอนนี้เนาะแล้วคุณก็มี ความตั้งอกตั้งใจมีความคิดในเชิงบวกไป ข้างหน้ามากๆเลยเกี่ยวกับ ทางไหน เกี่ยวกับเกี่ยวกับการสร้างรายได้การทำมาหาเงินเนี่ยเนาะ มันอาจก็ มันอาจจะ ล่าช้าไปหน่อยเนาะเรื่องการเงินน่ะ ล่าช้านี่ผู้อ่านไม่สามารถรู้ได้ว่าการเงินของคุณจะอยู่ แต่ถ้าคุณสู้คุณก็จะได้รับชัยชนะคุณจะได้รับความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ อาจจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงิน คิดอยากจะ แต่งงาน สร้างชีวิตคู่อะไรแบบนี้นะ นะ มีการเรื่องการตัดสินใจตอนนี้ จะเอาเงิน จะเอางานเงินก่อนหรือว่า ความรักก็ แตกต่างกันไป โอเคไพ่ใบสรุป คลิบสั้นๆ จะไปขอสาวแต่งงานไหมเนี่ย <coughs> ขออภัย อาจจะมีการไปสู่ขอ ต้องใช้เงิน มั่นหมายหรือพิธีมงคลอะไรต่างๆเนี่ย เนาะ ขออีกใบละกันสำเร็จนะ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากอยากอ่า มีเงินมีทอง มีทรัพย์ จะไปสู่ขอหรือจะไปมั่นหมายใครหรือว่า เนี่ยคุณก็สำเร็จนะ สำเร็จ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะชาวกองที่สี่ ก็จบกันไปแล้วเนาะ ผู้อ่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าท่านใดชอบและใช่แล้วก็ตรง หรือมาหรือว่าไม่ตรงอย่างไรนะ ฝากคอมเมนต์มาได้นะคะ แต่ขอความกรุณา ใช้วาจาที่สุภาพ ท่าน ท่านใดอยากจะเข้ามาคอมเมนต์อ้อม ไม่ใช่อย่างไรก็ไม่เป็นไรนะคะ คอมเมนต์มาได้ แต่ขอให้ใช้คำวาจาที่สุภาพเนาะ ผู้อ่านอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกๆประการและบุญรักษาทุกๆท่าน เจอกันคลิปถัดๆไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ